สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธวันนี้ ขอนำเข้าสู่เรื่องราวของเกจิดังภาคอีสาน ซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหา ให้ความเคารพศรัทธาทั่วประเทศ เข้ามาแล้วฝากสาธุชนทุกท่าน กดถูกใจติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ที่นำไปสู่ความศรัทธาในพระราชวัชรธรรมโสภณ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท กรณีคุณยายหมุน คุณยายหมุนเล่าว่า หากเล่าเรื่องปาฏิหาริย์ของหลวงปู่มหาศิลา ก็เคยพบเจอมาด้วยตัวเอง วันเกิดเหตุได้ไปยกยอทอดแหหาปลา ได้ถอดสร้อยทอง แหวนทอง และเงินใส่ถุงพลาสติกเอาไว้ในเก๊ะรถยนต์ และสั่งให้ลูกเฝ้าไว้ เมื่อหาปลาเสร็จ ได้กลับมาที่รถ พบว่าสร้อยแหวนและเงินที่ใส่ถุงไว้หายไป สอบถามลูกที่เฝ้า ก็บอกว่ามีคนมาเปิดเอา และขู่ลูกห้ามบอกใคร ไม่รู้จะทำอย่างไร เสียดายเงินทอง จึงไปหาหลวงปู่ที่กุฏิ หลวงปู่บอกว่ามีคนขโมย และบอกชื่อคนขโมย ทำให้กำนันและลูกน้องไปจับขโมยได้ พอจับมาได้ทรัพย์สินคืน ตนก็ไม่เอาเรื่อง ไม่ดำเนินคดี และปล่อยตัวไป คุณยายหมุนเล่าต่อไปว่า ส่วนเรื่องโชคลาภเกี่ยวกับตัวเลข ครั้งที่หลวงปู่ศิลาจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าวราราม จะให้ตัวเลขแม่น จนมีชาวบ้านจากอำเภอต่างๆ ทั้งจังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย และละแวกใกล้เคียง มาขอโชคลาภกับหลวงปู่จำนวนมาก พอได้โชคคนละ หนึ่งถึงสอง ล้าน ก็จะนำปัจจัยมาถวายหลวงปู่ หลวงปู่ก็จะนำมาสร้างศาลา สร้างกุฏิ ส่วนตัวซึ่งอยู่รับใช้ใกล้ชิดหลวงปู่ กลับไม่เคยได้ยิน วันหนึ่งตนทำหน้าที่ชงกาแฟต้อนรับญาติโยมที่มาขอโชคกับหลวงปู่ ตนชงกาแฟตั้งแต่หัวค่ำจนเช้า คนที่มาขอโชคลาภก็กลับไป ตนจึงได้ไปถามหลวงปู่ว่า ตนยังไม่ได้โชคเลย ไม่มีใครบอก หลวงปู่จึงบอกว่า โชคก็อยู่กับลูกสาวตนสองคน ซึ่งเป็นปีพ.ศ.เกิดของลูกสาวของตนนั่นเอง คือ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด พอตนจะไปเสี่ยงโชค ก็พบตำรวจมาดักรอจับ พอหวยออกปรากฏว่าออกสิบเจ็ดและสิบแปด และนี่คือเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เกิดกับคุณยายหมุน และอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับตัวหลวงปู่ ซึ่งกำลังเดินทางจากกาฬสินธุ์ไปงานเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน บ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ จู่ๆได้มีรถยนต์กระบะเสียหลัก ขับข้ามเลนมาเกือบพุ่งชนรถของหลวงปู่ แต่ด้วยเหตุใดก็ไม่ทราบได้ รถกระบะคันดังกล่าวหยุดได้ก่อนที่จะถึงรถหลวงปู่เพียงแค่นิดเดียว ทำให้คนขับรถหักหลบได้ทัน ซึ่งคนขับรถและลูกศิษย์ต่างก็เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ซึ่งคนขับรถได้เล่าว่าขณะเกิดเหตุตนเองได้ขับรถเบนซ์ทะเบียน หก กไก่ ฐฐาน เก้าห้าเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพมหานคร พาหลวงปู่เดินทางออกจากจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ประมาณ สามสิบ นาที วิ่งถนนสายกาฬสินธุ์มุกดาหาร พอมาถึงจุดเกิดเหตุเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงบริเวณบ้านภูเขาทอง อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ตนเองก็ได้คุยกับหลวงปู่ว่า บ้านภูเขาทองอยู่เขตอำเภอไหน หลังจากคุยกันเสร็จ ก็มีรถกระบะขับเสียหลักข้ามเลนมาตัดหน้ารถของหลวงปู่ศิลา ตอนนั้นตนเองรู้สึกตกใจมาก แต่หลวงปู่ก็บอกว่าให้ขับรีบๆ โดยพูดเป็นภาษาอีสานว่า ฟ้าวฟ้าว แล้วตนก็ได้เหยียบคันเร่ง เพิ่มความเร็วขึ้นจนรถพ้นจากรถกระบะคันดังกล่าว ก่อนที่หลวงปู่จะถามด้วยความเป็นห่วงว่ามีใครเป็นอะไรไหม แล้วในความโชคร้ายก็มีความโชคดี คือรถนำขบวนหลวงปู่เป็นรถกู้ภัยของมูลนิธิหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท ฮงเต็กเสียงตึง อำเภอเขาวง หลังเกิดเหตุรถตู้กู้ภัยจึงได้กลับรถเพื่อมาช่วยเหลือรถกระบะคันที่ประสบอุบัติเหตุ และโชคดีที่คนขับรถกระบะคันดังกล่าวได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แต่สภาพรถกระบะพังเสียหายทั้งคัน หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็ได้นำส่งโรงพยาบาล จากนั้นตนเองก็ได้พาหลวงปู่เดินทางมาเจริญพระพุทธมนต์ต่อไป คนขับรถยังกล่าวอีกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุประมาณหนึ่งสัปดาห์ หลวงปู่ได้กำชับให้นำรถคันที่หลวงปู่ใช้เป็นพาหนะไปเช็คช่วงล่าง โดยเปลี่ยนโช้ครถทั้งหมดเพิ่งจะเสร็จเรียบร้อยเมื่อวาน และรถก็ยังไม่ได้มีการทดสอบเลย หลังจากที่ซ่อมเสร็จก็นำมาใช้งานในวันนี้พาหลวงปู่มางานเจริญพระพุทธมนต์ ก็เจอกับเหตุการณ์ดังกล่าว สำหรับตนเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ จึงสามารถผ่านเหตุการณ์นี้มาได้ เรื่องเล่าเกี่ยวกับศรัทธาและปาฏิหาริย์ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ตัดตอนมาจากบทความวิชาการวารสารปัญญาลิขิต เรียบเรียงโดยพระณัฐวุฒิพันธลีและคณะ ก่อนจากกันไปฝากสาธุชนทุกท่านกดถูกใจติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง